และนี่ก็คือวันเกิดนาย George นะคะ เกิดวันพุธที่ 24 ในฤดูใบไม้ร่วง ก่อนออกจากบ้านเรามาเช็คพยากรณ์อากาศตรงทีวีกันก่อนนะคะว่าแดดจะมีหรือเปล่า แต่ว่าไม่น่าจะมีฝน ไม่ใช่ ลมนิดหน่อย มีลม ใบไม้ก็ร่วงโปรยปลายนะคะ ก่อนจะไปเรามาเตรียมของไปให้คุณนาย George ดีกว่า คุณนาย George น่าจะชอบต้นหอม จริงๆมันมีอันที่ชอบกว่านี้ อันเนี้ยเป็นแบบ กลางๆให้แทนกันได้ มันก็จะมีหัวใจขึ้นระหว่างตอนให้ คือวันค่ะ น่าจะเรียกว่าต้นหอมนะคะ และหลังจากนี้เราจะเดินทางไปบ้านนาย George ซึ่ง ต้องดูแผนที่ เพื่อไม่ให้สับสนและเสียเวลานะคะ ก็จะเป็น อยู่หลังนี้อยู่ข้าง ร้านปีแอร์ เดินลงไปมั้ง ก็ก่อนไปก็เดี๋ยวขอแวะให้น้ำแมวก่อน ซึ่ง เรายังไม่รดน้ำต้นไม้ตอนนี้ เพราะว่ามันอาจจะเสียเวลา ภารกิจของเราคือเอาของขวัญไปให้นาย George ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นทุกคนกดไลค์กด Subscribe แล้วหรือยัง อย่าลืมไปกดเพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะ และแล้วก็มาถึง เริ่มได้ เริ่มไปกันเลย และเราก็มาถึงใจกลางเมืองของ Stardew แล้วนะคะ นี่เราจะแวะไปดู quest กันก่อน เนี่ยดู quest แล้วก็ปฏิทินได้ ว่าแบบวันนี้วันเกิดใครมันจะมีกิจกรรมอะไรจัดหรือเปล่า นี่นะ นี่น่าจะเป็นบ้านนาย George ใช่หรือเปล่า ขอดูอีกรอบหนึ่ง ใช่ แล้วมันเหมือนต้องขึ้นข้างบนหรือเปล่านะ ดูจากแผนที่เมื่อกี้แล้วเหมือนจะขึ้นไปข้างบนมากกว่า ก็เดี๋ยวจะลองขึ้นไปดูก่อน ถ้าผิดก็ลงมาใหม่ก็ มั่นใจว่าน่าจะเป็นบ้านหลังนั้นนะ ขึ้นไปก่อน ถ้าผิดก็ ลงมาแค่นั้นแหละ แวะเก็บผลไม้นิดนึง อันนี้คือหอสมุดหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด อาจจะใช่ มันยังไม่ได้ปรับปรุงหรือซ่อมแซม ก็ สงสัยมาผิดจริง ก็น่าจะเป็นบ้านหลังนี้ บ้านนาย George มีแซมยืนอยู่หน้าบ้าน นี่นาย George กำลังดูทีวี ทีวีคือตั้งอะไรแบบว่ากลางบ้าน ให้ของขวัญกันจ้า You remember โอเค นายจำ คุณจำวันเกิดฉันได้ โอ้ นี่เป็นของขวัญที่ฉันชอบมาก โอเค ภารกิจนี้เสร็จสิ้น เราไปดูหัวใจกัน ว่าคืบหน้าเนี่ย มันจะได้2 ไอ้ที่กากบาทคืออะไรก็ไม่รู้ ก็จบแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ